ไปดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันครับก็น่าช้ำใจแทนเด็กนักเรียนนะฮะเป็นคุณครูเช่นเดียวกันครับเป็นคุณครูที่ไปเปิดกลุ่มกับเด็กนักเรียนชายด้วยกันนะครับเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มลับ แล้วก็มีการถ่ายภาพมีการโชว์ภาพกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ลับอีกต่อไปแล้วครับเนื่องจากครูคนนี้ที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยฮะเอาภาพลับของเด็กนักเรียนเป็นภาพอนาจารเนี่ยออกไป ทำไม่ดีไม่ร้ายครับเอาไปหากินครับภายนอกแล้วก็เกิดการฟ้องร้องกันล่าสุดครับศาลที่จังหวัดระนองอนุมัติหมายจับครูคนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นายไพศาลเรืองฤทธิ์ครับซึ่งเป็นทนายความพร้อมกับผู้บริหารโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กสตรีที่เป็น ที่พมจังหวัดระนองครับเข้าไปพบกับผู้กำกับการสภ.เมืองระนองเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน เพราะว่ามีการนำภาพอนาจารของนักเรียนชายในกลุ่มไลน์ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มลับเนี่ยนะครับ ไปขอให้ดำเนินคดีกับครูที่กระทำอนาจารดังกล่าวในความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์หลังจากที่เรื่องนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในออนไลน์เป็นอย่างมากทีเดียว ว่ามันหลุดมาได้ยังไงเนี่ยนะครับ ทนายความทนายไพศาลบอกครับว่าเรื่องนี้มีเจ้าหน้าที่พมและนักจิตวิทยาเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ครับเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่เด็กนักเรียน เบื้องต้นก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับครูคนนี้ในความผิดพรบคอมพิวเตอร์ส่วนความผิดข้อหาอื่นๆเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมมันต่อไปนะครับ
เจ้าที่นะฮะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็กล่าวโทษนะครับแต่เพราะมันเป็นอาญาแผ่นดินนะเดี๋ยวตรงนี้ทางเจ้าที่เนี่ยฮะก็จะให้ทางพมและนักจิตวิทยานะฮะ มาทำการแจ้งความนะฮะดำเนินคดีเพื่อจะขออัยการส่งสารออกหมายจับนะครับ ยังไงเรื่องนี้ต้องได้เด็กๆต้องได้รับความยุติธรรมครับเพราะว่าเป็นครูท่านเดียวที่ทำให้โรงเรียนเสียหายไม่ได้เกี่ยวกับโรงเรียนนะฮะ ครับ
ในส่วนของดำเนินคดีเนี่ยเราจะเล่นเรื่องพรบคอมหรืออะไรก่อน
เบื้องต้นนะเบื้องต้นตามเท่าที่มีหลักฐานอะไรนั้นเราจะสอบขยายนะฮะพยานเพิ่มเติมครับ
เนี่ยแหละครับอย่างที่ทนายไพศาลว่านะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนบุคคลนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับทั้งโรงเรียนเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามข่าวก็ให้พุ่งไปที่ตัวบุคคลนะครับ แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับครูทั้งประเทศนะครับเอาแค่พฤติกรรมของครูคนนี้ละกัน ขณะที่ผู้กำกับการสภ.เมืองระนองบอกว่าเจ้าหน้าที่กำลังร่วมกันติดตามว่ายังมีเด็กนักเรียนคนอื่นๆอีกหรือเปล่า ที่ตกเป็นผู้เสียหายเหมือนกับเรื่องนี้เพื่อที่จะนำเข้ามาสู่กระบวนการคุ้มครองนะครับแล้วก็ขอให้ผู้ปกครองนำเด็ก ที่ได้รับความเสียหายนะครับเข้ามาให้การกับตำรวจด้วยเพื่อรองรับการดูแลความปลอดภัยนะครับ ก่อนหน้านี้เองมีกระแสในโลกออนไลน์เผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับก็ทำให้โรงเรียนต้องมีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็ณตอนนี้โรงเรียนให้ครูคนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเลยนะครับ ล่าสุดครับศาลจังหวัดระนองอนุมัติหมายจับครูแล้วนะครับในความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ ส่วนการกระทำแบบนี้อัตราโทษเป็นยังไงบ้างอัตราโทษ ผู้เสียหายเนี่ยถ้ามีอายุไม่เกินสิบห้าปีจะเข้าข่ายความผิดฐานกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับโทษจำคุก ห้าถึงยี่สิบ ปีปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สี่แสน บาท ถ้าหากผู้เสียหายมีอายุเกินสิบหกปีด้วยเนี่ย ก็จะไปเข้าข่ายความผิดฐานกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุเกินกว่าสิบหกปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆอันนี้จะมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ โทษก็จะลดหย่อนลงมาหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของความผิดการเผยแพร่คลิปวิดีโอลงในกลุ่มไลน์ อันนี้ก็เข้าข่ายความผิดครับนำเข้าสู่ระบบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะลามก มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับอันนี้คือคดีความที่น่าจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับครูรายนี้เลยครับ
อืม